Bukan terbaik. Biar ku jalan dulu, ku tunggu, ku tunggu. Biar ku jalan dulu, ku lepas macam mana, itu bukan halaku, bukan halaku.
الريان الريان الريان، معهدنا هو الريان، وسبيلنا إلى الرحمن، إلى الأمام بالإيمان. الريان الريان الريان،
โรงเรียนอัรรอยานพิทยานุสรณ์ตั้งอยู่ที่เลขที่
معهدنا هو الريان،
สี่ร้อยเก้าสิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเขาคราม
وسبيلنا إلى الرحمن،
อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
إلى الأمام بالإيمان.
บนพื้นที่ สิบแปด ไร่ ทะเบียนใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนเลขที่กบหนึ่งทับสองห้าห้าสี่
فلسفات المعهد تشجيع
ลงวันที่หนึ่ง
تعليمي
พฤษภาคมพุทธศักราช
بمواكبة الإحسان
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
لقيادة الحياة. ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมสลามเป็นมิตรสัมฤทธิ์อัรรยาน อัรยานุอัรยานุอัรยาน
การจัดตั้งโรงเรียนนี้ได้ก่อตั้งขึ้นตามเจตนารมณ์ของอัลมัรฮูมฮัจญีบ่าวดำมุคุระ ฮัจญีอายุบใจดี และฮัจญะยุวริยะใจดี ที่ต้องการจะเผยแพร่ความรู้ให้กับนักเรียน และสร้างชุมชนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยมีนางสาวพรทิพย์ใจดี ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต นายบัณฑิตใจดี ดำรงตำแหน่งผู้จัดการ นายสามารถโซเฮง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางลัคนาใจดี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ภายในโรงเรียนประกอบไปด้วยอาคารเรียนสามหลัง ได้แก่ อาคารฮาฟัส อาคารชวะบะห์ และอาคารอาเซม ลักษณะอาคารเรียนเป็นตึกแถวหนึ่งชั้น มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด ห้องเรียน แบ่งเป็นห้องห้องขนาดห้องเรียนละ สี่สิบแปด ตารางเมตร ห้องประกอบ แปด ห้องได้แก่ ห้องประชุม ห้องธุรการ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดาราศาสตร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ห้องพักครูชาย และห้องพักครูหญิง มีอาคารประกอบห้าหลังได้แก่ โรงอาหารนักเรียน ร้านสวัสดิการโรงเรียน สถานที่ละหมาดนักเรียนชาย สถานที่ละหมาดนักเรียนหญิง อาคารอเนกประสงค์ โรงจอดรถ โรงเรียนได้มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโรงเรียน เพื่อจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในรูปแบบการศึกษาในระบบ ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงการจัดการศึกษาในระดับการศึกษาต่างๆ ตามที่โรงเรียนเอกชนสามารถจัดการศึกษาได้ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จัดการศึกษาตามรัฐธรรมนูญการศึกษาของศาสนาอิสลาม เพื่อปลูกฝังคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้ได้รับคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม การปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลาม ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา โดยการบูรณาการศาสตร์อิสลามศึกษากับวิชาสามัญ ให้ผู้เรียนสามารถดำรงตนได้อย่างสมบูรณ์ ผู้เรียนมีความรู้และมีความชำนาญในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างเหมาะสมกับความรู้ มุ่งเน้นให้นักเรียนนำการศึกษาเพื่อไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน นำความรู้ทั้งทางด้านอิสลามศึกษาและด้านสามัญศึกษาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นศูนย์กลางทางด้านศาสนา วิชาการ ภาษาสังคม ในการทำกิจกรรมต่างๆที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อสังคม โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์และหยุดเรียนในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ รวมทั้งวันหยุดแห่งชาติ วันหยุดนักขัตฤกษ์และวันสำคัญทางศาสนาอิสลาม โรงเรียนอัรรอยานพิทยานุสรณ์เปิดสอนประเภทโรงเรียนในระบบ วิชาสามัญควบคู่ศาสนา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโดยสอนหลักสูตรบูรณาการศาสนาควบคู่สามัญด้านหลักสูตรสามัญเปิดสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เรียนหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสอนแผนกวิทย์คณิต ส่วนในหลักสูตรอิสลามศึกษา เปิดสอนระดับชั้นมุตวัสซิตอิสลามศึกษาตอนกลาง สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นสนาวี อิสลามศึกษาตอนปลาย สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักของศาสนาอิสลาม ปฏิบัติศาสนกิจ ละหมาดในประจำทุกๆวัน และเรียนกิตาบอ่านอัลกุรอานได้ ทั้งนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับค่านิยม สิบสอง ประการ ในกิจกรรมชุมนุมวิชาการ กิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถที่จะเรียนนักศึกษาวิชาการทหารได้ ในด้านการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนที่เข้ามาสอนในโรงเรียน เป็นบุคลากรที่โรงเรียนได้คัดเลือก อาจารย์ผู้มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะรายวิชาที่สอน มาจัดการเรียนการสอนทั้งในวิชาสามัญและวิชาศาสนาวุฒิปริญญาตรีต่างประเทศ ครูผู้สอนจบตรงตามรายวิชาที่สอนครบทุกชั้นเรียน โรงเรียนยังได้มีอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน ทั้งคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ในห้องเรียนทุกห้องเรียน อุปกรณ์การทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดียิ่งขึ้น ทางโรงเรียนได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่ายหลักดังนี้ คือ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานงบประมาณ แต่ละฝ่ายจะประกอบไปด้วยขอบข่ายฝ่ายงานย่อยตามบริบทของการดำเนินงานในฝ่ายงานนั้นๆ
กระบวนการพัฒนาในด้านคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้เป็นไปตามมาตรฐานของสถานศึกษาในด้านของผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร โดยมีโครงการรักการอ่าน โครงการคณิตคิดเลขเร็ว โครงการวันวิทยาศาสตร์ โครงการ English Clinic เพื่อเสริมการเรียนรู้ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วิชาศิลปะ วิชาการงานอาชีพ มีพัฒนาการความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในระดับชั้นมัธยมตอนปลาย วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาประวัติศาสตร์ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วิชาการงานอาชีพ และวิชาภาษาต่างประเทศ มีพัฒนาการความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีบทบาทในการเรียนรู้ ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งแบบทฤษฎีและปฏิบัติจริง โดยการวัดประเมินผลจากการทำแบบทดสอบ การนำเสนอผลงาน อภิปรายรูปแบบกลุ่ม สรุปข้อมูลที่ได้เรียนเป็นแผนผังความคิด การส่งงานผ่านสื่อออนไลน์ การเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้สื่อในทางที่สร้างสรรค์ ผู้เรียนได้เรียนรู้การสร้างนวัตกรรมในหลากหลายรูปแบบ จนสามารถทำเป็นชิ้นงานได้ เช่น การออกแบบสื่อวิดีโอเผยแพร่ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ การออกแบบรูปอินโฟกราฟิก การสร้างเว็บไซต์ของตนเอง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งผู้เรียนตลอดจนบุคลากรภายในโรงเรียน นับถือศาสนาอิสลาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงนำหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม มาเป็นหลักการดำเนินชีวิตประจำวัน ปฏิบัติศาสนกิจประจำทุกวัน แต่งกายถูกต้องตามหลักของศาสนา นำหลักคำสอนของศาสนามาใช้เป็นคติธรรมในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนสามารถเป็นผู้นำและร่วมปฏิบัติศาสนกิจกับชุมชนได้ เน้นหลักการท่องจำหลักสูตรอัลกุรอาน การอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน พิธีเมาลิดินนบี ละหมาดยานาซะห์ อ่านคุตบะห์ในวันศุกร์ และเรียนบัสซันยี ผู้เรียนสามารถทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนได้ สามารถอาศัยอยู่ในชุมชนที่อยู่ท่ามกลางการเป็นอยู่แบบรูปแบบพหุวัฒนธรรม ไม่แบ่งแยกศาสนา มีความภูมิใจในท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ เน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนา เชื่อฟัง เคารพครูบาอาจารย์และบุพการี โดยมีโครงการสัมพันธ์ชุมชน โครงการปฏิบัติศาสนกิจ โครงการปลูกฝังผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม โครงการฮัจญ์มะบรูร โครงการวันสำคัญ โครงการกีฬาสี ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมชุมนุมวิชาการ โดยให้นักเรียนได้เลือกเข้าเรียนตามศักยภาพของนักเรียน โดยมีชุมนุมวิชาการคือ ชุมนุมทำสบู่แฟนซี ชุมนุมตัดผมชาย ชุมนุมอานาชีต ชุมนุมจีบผ้าพิธีการ ชุมนุมพวงกุญแจเรซซิ่ง ชุมนุมเขียนคอตภาษาอาหรับ ในด้านของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้จัดตั้งสภานักเรียนในโรงเรียน ให้มีบทบาทในการช่วยกันพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับผิดชอบในด้านการศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้น นักเรียนที่ได้เลื่อนชั้นเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกได้จบการศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกสามารถสอบผ่านการคัดเลือกเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในประเทศ อาทิ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาและการบริหารการก่อสร้าง มหาวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรัง คณะสาธารณสุขและสหเวชศาสตร์ สาขาเทคนิคเภสัชกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาสถาปัตยกรรมภายใน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คณะครุศาสตร์ สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการ และสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยต่างประเทศ คือ University Azhar ประเทศอียิปต์ จากผลการประเมินมาตรฐานที่หนึ่ง ได้รับผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินยอดเยี่ยม ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการของสถานศึกษา ผู้บริหารได้เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจ เป้าประสงค์ ความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา และครูมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการดำเนินงานจากหลายๆด้าน โดยเฉพาะจากผลการประเมินคุณภาพภายในในปีการศึกษาที่ผ่านมา มาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศึกษาข้อมูลสารสนเทศ จากผลการนิเทศ ติดตาม ประเมินการจัดการศึกษา มาเป็นข้อมูลในการพัฒนาสถานศึกษา ในการบริหารงานได้จัดโครงสร้างการบริหารงานภายในออกเป็นสี่ฝ่ายงานด้วยกัน คือ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานวิชาการ แต่ละฝ่ายจะกำหนดขอบเขตการทำงานอย่างชัดเจน ผู้บริหารได้เน้นกระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม จัดประชุมภายในเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินงานในแต่ละเดือน ทราบปัญหา แนวทางการปรับปรุง พัฒนางาน ปรึกษา และร่วมกันพัฒนาสถานศึกษา โดยการสรุปงานจะยึดจากมติในที่ประชุมเป็นหลักสำคัญ ด้านการพัฒนาครูกำหนดบทบาทขอบเขตหน้าที่การทำงานของครูอย่างชัดเจน ได้จัดนิเทศการสอนของครูปีการศึกษาละสองครั้ง และสรุปงานให้ครูมีการพัฒนาตนเอง ได้มีโครงการอบรมการพัฒนาครู จัดพัฒนาทุกมิติ ให้ครูเป็นครูที่ก้าวทันครูในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมอบรมครูเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมด้านการสอน กิจกรรมการสอน โดยใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ต่างๆมาใช้ในการสอน เน้นการสอนแบบ Active Learning กิจกรรมพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสำหรับครู กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เป็นสื่อในการสอน พัฒนาครูให้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ครู และตระหนักอยู่เสมอว่า การเป็นครูต้องเป็นครูมืออาชีพ ไม่ใช่มีแค่อาชีพครู จัดพัฒนาคุณครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูเข้าอบรมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาตนในการทำงานอยู่เสมอ ผู้บริหารได้ใช้แอปพลิเคชัน School Teach ในการบริหารงานด้านวิชาการ และ School Bright ในการบริหารงานงบประมาณ การใช้บัตรประจำตัวนักเรียนแทนเงินสด ตลอดจนการติดต่อข่าวสารกับผู้ปกครอง เป็นการทำงานแบบเรียลไทม์และลดการทำงานที่ซ้ำซ้อน ผู้บริหารยังได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งสนับสนุนให้มีการช่วยเหลือกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอก จัดแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ทุ่มเทในการปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้ร่มรื่นปลอดภัย ให้นักเรียนและครูมีความสุขกับการใช้ชีวิตในสถานศึกษา เปรียบสถานศึกษาเป็นบ้านหลังที่สอง ปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนและครูใช้ชีวิตอยู่ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้ถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความภูมิใจในอาชีพของชุมชน ตลอดจนผู้เรียนสามารถนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ สถานศึกษาได้สร้างจุดเน้นให้ผู้เรียนนำความรู้กลับไปปฏิบัติตนในถิ่นบ้านเกิดของตัวเองได้ ผู้เรียนสามารถกลับไปเป็นผู้นำพิธีกรรมในการปฏิบัติศาสนกิจ ช่วยเหลืองานสังคม และที่สำคัญต้องเป็นคนดีของสังคม สถานศึกษาได้จัดทำข้อมูลหลักสูตรดาราศาสตร์ ทำปฏิทินอิสลามบอกเวลาละหมาดห้าเวลาของมุสลิม ปฏิทินรอมฎอนแจกจ่ายให้กับคนที่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นระบบออนไลน์และเอกสาร ซึ่งการทำปฏิทินนี้ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ และสำนักจุฬาราชมนตรี และครูผู้สอนยังได้เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆในเรื่องดาราศาสตร์ อีกทั้งสถานศึกษาได้จัดทำหนังสือคู่มือปฏิบัติศาสนกิจ ซึ่งได้การยอมรับจากบุคคลภายนอกนำไปใช้อย่างแพร่หลาย ในมาตรฐานที่สอง กระบวนการพัฒนาและการจัดการมีผลการประเมินในระดับที่ยอดเยี่ยม ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการประชุมปฏิบัติการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามมาตรฐานของการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดการเรียนการสอน ด้านกระบวนการสอน สอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา ครูใช้สื่อในการเรียนการสอน นวัตกรรม และเทคโนโลยีภูมิปัญญาท้องถิ่น ครูทุกคนทำวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษาละสองเรื่อง ครูใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ มีการบริหารการจัดชั้นเรียนเชิงบวก เพื่อให้เด็กรักการเรียนรู้และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข ครูร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำข้อมูลมาร่วมพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้และการสอนตามแผน ครูผลิตนวัตกรรม ครูได้ให้ความรู้ในวิชาที่สอนผ่านระบบออนไลน์ และให้ผู้ที่เรียนรู้ได้ทำ
แบบทดสอบ
ออนไลน์ เมื่อสอบผ่านสามารถรับเกียรติบัตรออนไลน์ได้ทันที จัดทำแผนการเรียนรู้ กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนที่สามารถสร้างโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริง จนสรุปความรู้ได้ด้วยตัวเอง ครูมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการพัฒนาการสอน โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการคิด ได้ปฏิบัติจริง ครูเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลการพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โดยครูได้อบรมพัฒนาตนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ครูเป็นที่ยอมรับของนักเรียนและบุคคลภายนอก ในด้านการเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การสอนเรื่องดาราศาสตร์ การทำเพจให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาการศาสนา และการจัดรายการวิทยุให้ความรู้วิชาการด้านศาสนา ทางคลื่นวิทยุของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ในด้านการติดตามข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมของทางโรงเรียน สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อารอยาน ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทางเว็บเพจ อารอยานพิทยานุสรณ์สคูล ศาสตร์ความรู้ได้มาตรฐาน คุณธรรมที่ดีงาม เน้นทักษะสี่ภาษา ทันเทคโนโลยีสากล ก้าวสู่การพัฒนาสังคม